Capture ค่ะ Capture แป๊บ Capture สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้จะพา FC แฟนเพจหุ้นส่วน ยูทูบเบอร์ทุกๆ คนนะคะ เดินป่าข้างบ้าน ป่าบ้านฟาร์ม ไปดูเห็ดค่ะ เห็ดหูหนูตามธรรมชาติ ครั้งที่แล้วที่เราเหลือไว้นะคะ เป็นตะมุตะมิจิปิ <laughs> ดอกเล็กๆ ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เราอยากรู้ว่าจนวันนี้เนี่ยค่ะ ฝนตก 2 วันที่แล้วมาเนี่ยนะคะ เขาโตแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินป่าด้วยกันนะคะ สภาพอากาศก็ไม่มีแดดเลยนะคะ มีตะวันโผล่ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็พอหลัง 10 โมง ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีเทา มีลมหนาวค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 12 มกราคมนะคะ เราไปชมป่าข้างบ้านด้วยกันค่ะ รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ ไปเลยจ้ะ เห็นสนามหญ้าฝั่งกันโน้นเพื่อนบ้านนะคะ มีสีเขียวเนาะ ก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนความรู้สึกของฤดูใบไม้ผลินะคะ พี่น้องจ๋า แต่คราวนี้ ช่วงกุมภามีนาอะไรเงี้ย ก็จะมีหิมะตกอีกนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยต้นไม้หรือว่าดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่เขาอากาศอุ่นในเดือนมกรานะคะ เขาก็ค่อยๆโผล่กันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอยู่ๆก็จะมีหิมะตกเดือนกุมภาเดือนมีนา ก็ทำให้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ อาจจะถูกทำลายโดยหิมะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็มาดูเขาก็โตขึ้นนะคะ เห็นไหม เราดูกันที่ต้นแรกเลยนะคะเนี่ย นี่ แต่ว่าเรายังไม่เก็บเนาะ เราไปเก็บข้างในก่อนค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้โตอะไรมากมายนะคะ นี่ อันนี้อยู่ใกล้บ้านมาก เราเก็บไว้ก่อน เราเดินไปเก็บตรงที่เขาจะมีดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราเก็บตรงนั้นมาก่อนค่ะ เราก็อาจจะได้เห็นกวาง เห็นกระต่าย เห็นไก่ฟ้ากันอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะแถวนี้ไม่มีใครรบกวนเขา เป็นที่ที่ สงบสำหรับสัตว์พวกนี้เลยค่ะ แล้วป่าเพื่อนบ้านเขาก็ตัดไปนะคะ ก็ทำให้ น้องกวางเนี่ยก็จะมาหลบซ่อนอะไรอยู่แถวนี้ ใกล้ๆ พื้นที่บ้านนะคะ ถ้าคุณแม่น้องข้าวเดินไวภาพสั่น ต้องขอโทษนะคะ อันนี้ก็ต้นมะลิป่านะคะเนี่ย คุณแม่น้องข้าวเรียกเป็นภาษาไทยเนาะ พี่ๆน้องๆก็จะได้แบบฟังกันถนัด Elderberry นะคะ Hylleblomst ดูสิคะ ล้มระเนระนาดนี่คุณพ่อน้องข้าวอยากจะตัดมากๆเลยค่ะ <laughs> ตัดทิ้งตัดขว้าง อันนี้คือกิ่งก็หักมานี่ก็ต้องเอาทิ้งได้ คือเขารับน้ำหนักของมอสที่เกาะอยู่อะ ไม่ไหวนะคะ สวยนะ มอสเนี่ย เห็นไหมคะ เขายังไม่ตายหรอกต้นเนี่ย แต่เขารับไม่ไหว เนี่ย พี่น้องจ๋าใต้ต้นสนแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือที่นอนของน้องกวางเขานะคะ แต่เห็ดหูหนูต้นเนี้ย คราวที่แล้วเราไม่ได้มาเก็บเนาะเขาแห้งจ้ะ คือเราไม่ได้เดินมาดูตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ มันเป็นไหลนิดนึง นี่ นี่ค่ะ แบบนี้เขาแห้ง นี่ นี่จ้ะ พี่วินนี่ Winnie's Life in Sweden นะคะ พี่น้องจ๋า ถามมาว่าน้องวันรู้ใช่ไหมว่ามันขึ้นที่ไหน ค่ะ น้องวันทราบค่ะพี่วินนี่ เพราะว่าเขาจะขึ้นเฉพาะ ต้น Elderberry ค่ะ เขาจะไม่ขึ้นที่อื่นค่ะ มันมีประวัติทำไมเขาถึงชื่อว่า Judas Ear นะคะ เป็นเรื่องเล่าตำนาน ในสมัย คริสตกาลเลยค่ะ ที่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อ มิสเตอร์ยูดาสค่ะ เขาก็ได้ทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ คราวนี้เขาก็เลยถูกลงโทษ จับมา แขวนคอที่ต้น Hylleblomst หรือต้น Elder Tree เนี่ยค่ะ แล้วเวลาผ่านไปเนี่ย ก็มีเห็ดขึ้นมาค่ะ เขาก็เลยตั้งชื่อเห็ดชนิดนี้ว่า Judas Ear ค่ะ จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดลึกๆค่ะ แต่เราสามารถค้นหาอ่าน ในกูรูป้า Google ได้ค่ะ อันนี้เราจะเก็บไหมพี่น้องจ๋า เนี่ยมันแห้งอย่างเงี้ย ดูสิ นี่เรามาดูนะ แห้งอย่างเงี้ย ใหญ่นะคะเนี่ยแห้ง แห้ง เพราะว่าอากาศหนาวด้วยนะคะ เขาก็เหมือนแห้งลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยว เอ้ค่ะ เราลองเอื้อมนะคะ ล่างนี้ก็มีจ้ะ แห้งแบบนี้เป็นแห้งลมค่ะ ไม่ได้แห้งเป็นเชื้อราค่ะ แต่ถ้าถูกความชื้นน้ำลงมาก็อาจจะ เป็นเชื้อราเน่านะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ตะมุตะมิอย่างเงี้ย ขึ้น บนกิ่งค้างอยู่ตรงนั้นก็มีจ้ะ นี่ แต่ว่าคุณแม่น้องข้าวก็จะไม่ดึงลงมานะคะ กิ่งนี้ดึงได้ไหม กิ่งนี้พอดึงได้จ้ะ
โอ้แถวนี้ยังมีหิมะอยู่จ้า อันนี้เป็นดอกไม้ซัมเมอร์จ้ะ อันนี้ ทางรันเวย์ของน้อง กวางค่ะ แถวนี้ก็ใช่นะคะ ต้นมะลิป่าแต่ไม่มีหรอกค่ะ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้าน เราไปเก็บฝั่งนู้นกัน ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็แล้วไป นี่ต้นสูงเนี่ย สูงใหญ่นี่ก็ใช่มะลิป่าจ้ะ อันเนี้ยต้นเก่าแก่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มะลิป่า แต่ว่าต้นที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกนะคะ นอกจากว่าเขาจะขึ้นบริเวณ โคนต้นที่เปลือกเก่าๆผุๆอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะมี แล้วก็ตรงบริเวณที่มีเชื้อราอะไรเงี้ย อันนี้โคนต้นก็ไม่เห็นมีนะคะ ทั้งที่โคนต้นก็ดูเก่ามาก แต่อย่างที่บอกว่าเขายังไม่ตายนะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย นี่คือ หน่อที่เขาจะแตกขึ้นมานะคะ เอลเดอร์เบอร์รี่ค่ะ โห ทางน้องกวางก็วิ่งกันซะจน เป็นโคลนแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ทางเดินของเขา นะนี่เรามาดูกัน อันนี้มีหน่อยหนึ่งจ้ะเนี่ย คุณแม่น้องข้าวไม่รู้นะคะ ถ้าเราไม่เก็บเนี่ย เขาก็เน่าเสียไป ทิ้งไปเฉยๆหรือเปล่า แห้งไปอย่างนั้นน่ะ เราก็เก็บดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพอหน้าร้อนมาแล้วก็ เขาก็จะไม่ขึ้นนะคะ เต็มเลย เดี๋ยวจับเข้ามา หงายแบบนี้ หมุนขอโทษนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ สวย เก็บจ้า ตะมุตะมิแบบนี้แซ่บค่ะ แบบนี้รอไว้ก่อนเนาะ เนี่ย เล็กเกินเราก็เอาไว้ดีกว่า นี้เราก็มาดู ขอนไม้เก่าแก่ผุเนี่ยนะคะ กี่ปีกี่ปีก็ยังมีเชื้อเขาอยู่เนาะ นี่ค่ะ ดูสิคะ นี่ เชื้อเขา โอ้ย ร่วงไปตรงนี้2ดอกนะคะนี่ เรากองไว้ด้วยกัน เชื้อที่เขาจะขึ้นนะคะ เอากองไว้ตรงนี้ด้วยกันนะคะ โอ้ยพี่น้องจ๋า นี่ดอกใหญ่มาก โอ้โห ดู อยู่ใต้เนี่ยค่ะ ใต้โคนนะ นะคะ อันนี้เราก็ต้องไปล้างต้มค่ะ ใช้ได้ แค่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเอง ดู มาเก็บจ้า เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูเดนมาร์ก เห็ดหูหนูต่างแดน เห็ดหูหนูต่างประเทศ เห็ดหูหนูบนต้นเอเดอร์เบอรี่ค่ะ นี่ ตาย อันนี้สวย เดี๋ยวนะคะพี่น้อง อุ๊ย ขอโทษค่ะ
เราเอาตะกร้าวางก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยมาก นี่จ้า สวย เก็บเนาะ โอ้ย ดอกใหญ่มากจ้ะนี่ ดอกใหญ่ใหญ่ ความชื้นได้ที่นะเขาก็จะงามดีค่ะ พอดีฝนตกค่ะนี่ สวยมาก ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย เขาก็แบบแห้งๆอะค่ะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เยอะไหมคะวันนี้ ส่วนอันนี้เรารอไว้ก่อนนะคะ ดู เขาก็ไม่ได้ แต่นี้ดูเหมือนจะหลุดแล้ว เนี่ย หลุดง่ายก็เอามาเลย โอ้โห ต้องตาดีๆนะคะ ตาสูงนี่ พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ต้องตาสูงๆ อ๋อ เก็บจ้ะ สวย อยู่สูงแบบนี้สะอาด แต่อยู่ต่ำเนี่ยคือใกล้ดินเราต้องทำความสะอาดค่ะ ต้องเอาไปต้มฆ่าเชื้อ เนี่ยเขาไม่ได้ตายนะคะ พี่น้องดูสิคะ ต้น ดู เขากำลังแตกมาตะมุตะมิคือ ก็มีชีวิตรอดอยู่ค่ะ นี้เรามาดูกันว่ามีอีกไหมป๊าดพี่น้อง นี่จ้า สวยมาก สวยมากเลย Capture ค่ะ Capture แป๊บ Capture Hello everyone, I found this one. Look, it's very beautiful, isn't it? สวยมากๆจ้าพี่น้องจ๋า Judas ear, Jelly ear, Jew's ear นะคะ ก็เป็นเห็ดหูหนูป่า เห็ดหูหนูตามธรรมชาติ เห็ดหูหนูที่ขึ้นบนต้น elderberry นะคะ ต้นมะลิป่าค่ะ ต้น Huleblomst Huleblætræ นะคะ ก็เรามาเก็บไปด้วยกันค่ะ สวยงามมาก สวยงามอารามแท้แดดึง ค่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่หักไม่แตกเนาะ อันนี้นะ ขึ้นสูงแบบนี้นะ สวยค่ะนี่ สะอาดเอี่ยม สวยมาก สวยมาก ดูสิคะ งาม เนาะ เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วย กด1กดเลิฟจ้า <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะ นี่ อันนี้เก็บเป็นยุ่มอย่างนี้เลยเนาะ ดูค่ะ เดี๋ยวพาเก็บรอบๆ แถวเนี้ย จะได้เยอะไหมวันนี้ค่ะ โอ้โห สวยมาก ดูข้างบนค่ะ นี่ อย่างสวยนะ เป็นกำมือเลย เต็มกำมือเลยนะคะ ไปะ เราเก็บกันต่อจ้า สนุกสนุก ก็เอาแบ่งปันกันชมนะคะ สนุกไปด้วยกัน
หวังว่าพี่ๆ น้องๆ จะได้รับความเพลิดเพลินกับการเก็บเห็ดป่าในต่างแดน เห็ดหูหนูบนกิ่งต้นมะลิป่าเอลเดอร์เบอรี่ไปด้วยกันนะคะ ขอขัดจังหวะตัดตอนไว้คลิปหน้า เจอกันที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ